สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ผมจะมาส่งต่อโพสต์ของแม่เพ็ญมีสองโพสต์ด้วยกันนะครับโพสต์แรกเกี่ยวกับคิวงานของน้องลีโออธิปในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เป็นคิวงานที่เพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุดแม่เพ็ญโพสต์แล้วนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีคิวงานวันที่ ยี่สิบแปด นี้พักไว้ก่อนนะครับมีข้อความว่าแจ้งงานยกเลิก ยี่สิบแปด มีนาคมที่ชัยนาทนะคะ สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบ เจอกันนะคะทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆที่ชัยนาทก็เอาไว้โอกาสหน้านะครับงานนี้พักไว้ก่อนแต่ถ้าอยากเจอน้องลีโออธิปอยากให้น้องไปร้องเพลงหวานๆให้ฟังจ้างน้องมาได้เลยนะครับและโพสต์ที่สองเป็นโพสต์ล่าสุดของแม่เพ็ญแม่เพ็ญมีโพสต์ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งของกินมาให้แต่แม่เพ็ญกลัวลูกชายจะอ้วนจึงต้องใช้วิธีนี้ขอบคุณแม่เจียมแม่ชนิดาภาอ้วนไม่ไหวแล้วแม่จะต้องย่างกินให้หมดก่อนขอบคุณนะคะก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดอีกหนึ่งวิธีเลยนะครับและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ